ซอมบี้ไปหลอกเลย ซอมบี้ ซอมบี้ ควบสองเลยควบสองเลย
เอ็ม
ช่วยด้วยเร็ว ไปช่วยเพชรเร็วไปช่วยเพชรเร็วไปช่วยเพชรเร็ว ช่วยเลยช่วยเลย ยิงเลยยิงเลยยิงซอมบี้เร็ว รถใต้เก้าอี้
คิดว่าหาไม่เจอเหรอ ยิงขาเลย ออกมาเดี๋ยวนี้ออกมาเดี๋ยวนี้
กลัวไหม กลัวผี กลัวผีกลัว ปุ้งยิงเลย
ตายแล้วพ่อตายแล้ว
ตายยัง ซอมบี้ตายยัง โอ้ยรอดใจค่ะ
ตายขึ้น กัดกันนะกัดกัน
ปุ้ง เอ้ย ตายแล้ว
ติด เอาอะไรมาติด เอาเนี่ยเอาติดนมแม่ติ
ติดนมแม่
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 เอา ทำไมเอามาติดหน้าพ่อ ฮะ ทำไมเอามาติดหน้า
ถามซิเพชรเจ็บไหม
เอาติดนมติดนมเอามาติดนมให้พ่อหน่อย ติดนมให้พ่อ
โอ้ย
เอา อีก นี่เขาติดอย่างนี้ ดูดู
ว้าย
มาเดี๋ยวพ่อติดให้ เอา
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวไปเลยไปติดไปติดไปติด ไปติดพ่อเลยไปติดพ่อเลย
มานี่เดี๋ยวพ่อติดให้ เอา
เจ็บไหม
มาน้องเพชรพ่อติดให้แล้ว
ไม่พี่
เอ้า ผีอยู่ไหน เห็นไหมพี่พลอยติด